นี่เราจะไปเที่ยว เที่ยวในนาครับผม เขาเรียกอะไรกูมุงกูมุง
Wow.
อันนี้ โรฮิง
Hey!
อันนี้ฟาเดล
What?
ฟาเดลบ๊ายบายฟาเดลอันนี้ไอวี อ่าโอเค เดี๋ยวเราไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา ไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราจะไปที่ทุ่งนาที่เขาเรียกว่ากูมุงนะครับ
นี่เราก็ถึงแล้วนะครับก็คือ ในนาครับผมก็คือเขาเรียกว่ากูมุง
อ่าวัน
นั่นเองนะครับ
วัว
เดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับว่าที่กูมุงเนี่ยจะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับไปกันเลยครับ
วัน วัว นี่ บารา
เขาเขาเขาบอกว่าที่สนามทุ่งทุ่งนาเนี่ยมีเคยมีแบบ เครื่องบินเครื่องบินต่างด้าวเคยลงมา <laughs> ถึงที่ทุ่งนาที่สนามทุ่งนาแล้วนะครับเขาเรียกว่ากูมุง กูมุงนั่นเองนะครับดูครับผมดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใน ทุ่งนานะครับ
นี่นะ
โอเคตามมาเลยครับ
Bukit. Bukit bukit dah.
สนุกสนุกสนุก
Luk luk. Eh, nak. Boleh lah ni. Boleh. What? Nah. Eh. Dia ni dia. Dua.
ไปนะตัวอะไร อ่ะเกี่ยวกันนะ
Luk.
เกี่ยวกันเลย
Luk.
เกี่ยวบินไป ไปเลย
Eh,
Jalan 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 molek deh deh deh. Kau kecek tak ingat. Nak pergi mana kita nak pergi mana ni?
Nak pergi bukit.
Eh?
Ayo pergi bukit.
Nak pergi benih.
Ayo mana?
Nak pergi benih. Buat apa?
Tengok. Tengok tengok.
ดูปะวีต่อครับโอ้ ดูครับผมเด็กๆเดินอยู่นะ ถ้าถ้าเรามาตอนเช้าเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเหมือนทะเลหมอก ถ้ามาตอนเช้าประมาณ เอ่อห้าประมาณห้า ห้าโมงเนี่ยห้าโมงครึ่งประมาณห้าโมงครึ่งถ้าเรามาตอนเช้านะ ตรงนี้เนี่ยจะเหมือนอ่า จะเหมือนเอ่อทะเลหมอก เหมือนหมอกเลย เหมือนหมอกเบตง ผมมาตอนเย็นแล้วครับทุกคน ผมมาตอนเย็นแล้ว ผมพาเด็กๆมาเที่ยวเนี่ย เที่ยวในนาเนี่ย พวกเขาจะมา เขาเรียกว่านาอะไรอะชื่อนากูมุง กูมุง ครับ ดูครับ คือที่นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับทุกคน คือถ้าเรามาตอนตอนเย็นเนี่ย เราจะได้ดูอ่าดวงอาทิตย์ตก ถ้าเรามาตอนเช้าเราจะได้ดูทะเลหมอก ตอนนี้ก็ ก็รอครับผม รอดู ดวงอาทิตย์ตกครับ ดูครับ คือที่นี่ครับผม คือที่นี่จะเหมือนทะเลหมอก ไม่ได้แบบหมอกไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับผม คือหมอกนี่แบบ แต่ว่ามีมีหมอกจริงๆนะครับ เดี๋ยว ไว้ โอเค เอ้ยทำไร ทำไรเด้ มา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 พูดกันอร่อยไหมเจ๊ นี่โรฮิงโรฮิงนะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักจะดูคลิปในรู้จักในคลิปที่ไปเอาอ่าเก็บ ลูกมังคุด รู้จักนะ อันนั้นพาเด เดวันนี้เราเรามาทำอะไรอ่ะ วันนี้เรามาดูอะไรอ่ะ <laughs> วันนี้เรามาดูดวงอาทิตย์ตก Hari ni kita mari tengok tari atas hari ni.
Oi.
Ni. Tari atas ke, tari atas ke. Ha. Tengoklah tari atas ke noh noh. Atas ke.
Nak
Naik atas dah.
Ha.
ประมาณเวลา อ่าหก หกโมงมั้ง
Sikit.
ดวงอาทิตย์จะตก
Ah, dia tak tahu sikit.
มีทำอะไรนะ โอ้โห Rahim Nak lagi Saya lagi. <laughs> Dia nak lagi deh. Saya lagi.
Moon. Mu. Ah, wah, cari.
มันเรียกแม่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 มันอยู่ แม่มัน ตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับ ใกล้จะตกแล้ว
ไอ้ว่าที่บัว
แต่เสียดายวันนี้ ก้อนเมฆเยอะ
นี่นี่ละ
ฮะ
นี่ละ
มันเหรอ
นี่
สงสัยน่าจะดูไม่ได้วันนี้
Tak ada lah yogi dah.
เดี๋ยวเห็นตนักเละละโอเคนะครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องจบรายการต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเราดูดวงอาทิตย์ตกไม่ได้ เพราะว่าก้อนเมฆเยอะรู้สึกว่าฝนกำลังจะมาครับผมดูครับ
Apa ini?
เดี๋ยวผมต้องขอเอ่อจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามคลิป
Li
อย่าลืมติดตามคลิปทะเลหมอก เดี๋ยวที่กูมุงนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูให้ทุกคนดูนะครับ โอเค จบรายการก่อน Satu, dua, tiga. Li Yan Chu. Kali kali lagi. Li
Li
Yan
Yon
Chu.
Two.
<laughs> โอเคโอเค
Li
โอเค จะกลับแล้วนะครับทุกคน
Li Yo Two.